เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ อัปเดต SUV พร้อมใช้ครับพี่จอดตรงนี้ 24 คัน อัปเดตให้ทุกคัน บอกเรทผ่อนทุกคันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Corolla Cross แบบนี้ แล้วก็มีแถมในเรื่องของตัว Camry คันนี้ให้ด้วย บอกเรทผ่อนทุกคัน บอกปี บอกเรื่องของเลขไมล์นะครับพี่คนไหนที่มองหาอยู่นะในคลิปนี้ผมรวมให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น CHR CRV นะฮะรวมถึง Veloz นะฮะหรือจะเป็น Innova ที่อยู่ข้างหลังผ่อนถูกๆครับใครสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะ
Okay, let's go.
ครับสวัสดีพี่ที่สนใจ SUV ทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่ในโซน SUV ครับพี่ผมจะมาอัปเดตครับ SUV จอดอยู่ตรงนี้มีมากกว่า 20 คันมาอัปเดตทุกคันให้พี่ดูพร้อมกับบอกเรทผ่อนนะไม่ว่าจะเป็นนะฮะนี่ Corolla Cross แบบนี้ CHR CRV นะครับนี่จอดอยู่นี้ CX3 มีหมดเลยพี่คนไหนสนใจกำลังมองหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบเลยอย่าพลาดนะฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีผ่านการอบรม SSI Working Step TSC จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 นะครับหรือ add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะฮะในคลิปนี้เนาะอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับผมจะมาอัปเดต SUV นะครับรวมถึงนะครับเป็นรถที่โซน A ทุกคันเลยนะฮะพร้อมกับบอกเรทผ่อนพี่คนไหนที่อยากได้รถไปใช้งานสักคันนะฮะนี่จอดอยู่นี้มีมากกว่า 20 คันนะครับ28 คันได้นะสำหรับโซนนี้นะครับเป็นโซน A นะใครสนใจนะครับนี่โซนนี้มันจะเป็นโซน SUV ซะส่วนใหญ่แต่มี Camry มาแซมนิดนึงแล้วก็มี Yaris ตัวเล็กมาแซมนิดนึงนะพี่นะแล้วก็พร้อมกับบอกเรทผ่อนบอกปีรวมถึงครับบอกค่างวดเนาะบอกในเรื่องของนะครับเรทดอกเบี้ยนะฮะต่างๆนะพี่คนไหนอยากได้รถไปใช้งานสักคันติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับต่างจังหวัดนะฮะเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่บ้านเลยนะครับต้องบอกก่อนนะลูกค้าผมเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะอยู่ต่างจังหวัดกันนะครับมาดูรถนะฮะจองวันนี้มาดูรถพรุ่งนี้เช้ารับรถกลับตอนเย็นแต่เดี๋ยวผมจะประเมินเครดิตไว้ก่อนนะว่าใครสามารถรับรถกลับเย็นได้บ้างนะครับก็บางทีแต่ละอาชีพไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นอาชีพธุรกิจส่วนตัวต้องมีการลงตรวจสอบพื้นที่นะครับแต่ถ้าเป็นพนักงานบริษัทแค่นะครับโทรกิ้งเดียวรู้ผลนะฮะใครสนใจดูให้จบเลยนะครับมาเริ่มกันที่คันแรกครับเป็นตัว Corolla Cross คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยมีในเรื่องของซันรูฟมาให้แล้วก็ rack หลังคามาให้คันนี้ราคา 789,000 นะครับเป็นตัว 1.8 ไฮบริดนะตัวท็อปด้วยนะครับปี 20 ไมล์ 74,000 นะครับตัวท็อปเนี่ยจะมีซันรูฟนะตัวนี้ไมล์ 74,000 เท่านั้นนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 13,000 ปลายนะครับ 13,000 ปลายได้ปี 2020 คันนี้ไปใช้งานสนใจรีบทักมานะครับคันนี้ครับเป็น CHR นะฮะเป็นตัวเบนซินล้วนนะครับราคา 909,000 บาทพี่ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 8,800 8,700 ปี 18 ไมล์100,000ได้เป็นสีดำนะครับตัวนี้เป็นตัว Mid นะเป็นตัว Mid นะครับเป็นตัวรองนะฮะแต่ไม่ใช่เครื่องยนต์ไฮบริดนะตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,800 นะครับสนใจรีบทักมานะฮะเลขไมล์100,000 กิโลปี 18 นะพี่นะได้เป็นสีดำแบบนี้เดี๋ยวไปด้านหลังครับตัวนี้จะเป็นตัว CRV นะครับเป็นรถ 7 ที่นั่งสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับสีบรอนซ์เงินคันนี้ 7 ที่นั่งนะฮะเป็นตัวนะครับ 2.4e นะครับตัวนี้ปี 2021 เลขไมล์100,000 กิโลนะครับเลขไมล์ถือว่าใช้งานน้อยนะราคา 859,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 กลางๆนะพี่นะ 14,000 กลางๆได้เป็นรถ 7 ที่นั่งแบบนี้ไปใช้งานสนใจทักมานะครับอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็น CHR ซึ่งเป็นตัวไฮบริดตัวรองนะฮะไฮบริดตัวรองคันนี้นะครับราคาดี 500,000 กว่าคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 เดี๋ยวผมดูปีแป๊บหนึ่งพี่ปี 18 ไมล์150,000ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 บาทนะฮะที่สำคัญคันนี้ตกแต่งล้อแม็กมาให้แล้วสวยๆเลยนะครับใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะออปชั่นจัดเต็มแน่นอนครับแต่ว่าได้เป็นตัวรองท็อปของไฮบริดนะครับคันข้างหลังครับตัวนี้จะเป็น CHR เช่นเดียวกันนะตัวนี้เป็นตัว Mid นะครับผมเป็นตัว ตัวท็อปขออภัยตัว CHR 18 Hybrid High นะตัวท็อปนะตัวนี้ราคา 549,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 ปี 18 ไมล์120,000ได้เป็นสีบรอนซ์ดูแลรักษาง่ายแบบนี้นะครับค่อนข้างสวยนะฮะโลโก้เป็น ARM โลโก้มาแล้วนะใครสนใจทักมานะครับส่วนคันนี้นะครับเป็นตัว Corolla Cross เป็นตัวท็อปเช่นเดียวกันนะครับมีซันรูฟมาให้เช่นเดียวกันได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับสีดำแบบนี้ราคา 739,000 ปี 20 นะครับไมล์100,000ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 13,000 นะฮะ 13,000 กลางๆนะครับประมาณ 13,000 นะครับได้เป็นตัวท็อปเหมือนกันมีซันรูฟมี rack หลังคามาให้นะครับโลโก้ ARM มีมาให้แบบนี้ไฟโปรเจคเตอร์เลนมีมาให้ได้เป็นสีดำแม็ก two-tone ปั่นเงาคันนี้ได้มาครบเซตเลยนะครับส่วนคันนี้ครับเป็นตัว Yaris Ativ น้องเนี่ยมาแอบอยู่ตรงนี้กับรถ SUV ด้วยนะครับ Yaris Ativ ทะเบียน1048 นะคันนี้ราคาสด 549,000 ปี 23 นะครับปีใหม่มากปี 23 ไมล์ 30,000 ปี 23 ไมล์ 30,000 สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายแบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 ปลายนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 ปลายนะตัวปีใหม่ๆเลยปี 23 อยากได้คันนี้ไปใช้งานติดต่อผมมานะครับส่วนคันนี้นะครับเป็น CRV เป็นรถ 5 ที่นั่งนะครับ5ที่นั่งราคา 700,000 กว่าเดี๋ยวผมดูราคาแป๊บหนึ่ง 789,000 ปี 21 ไมล์ 85,000 789,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 13,000 ปลายปี 2021 ไมล์ 85,000 กิโลพี่ได้เป็นสีดำแบบนี้ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นนะมันใหญ่กว่านะพื้นที่ใช้สอยนะมิติตัวรถเนี่ยเท่ากันแหละแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยมันจะได้เพิ่มมากกว่าตัวรถที่เป็น 7 ที่นั่งแบบคันนี้นะครับส่วนคันนี้บอกเลยรถ 7 ที่นั่งของ CRV ที่ถูกมากๆ 629,000 ปี 18 พี่ไมล์140,000นะครับปี 18 ไมล์140,000เป็นรถ 7 ที่นั่งนะฮะผมบอกคันนี้ผมทดลองขับมาแล้วนะฮะช่วงล่างนิ่มนวลมากๆนะครับได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มค่ามากฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 เท่านั้นได้เป็นรถ CRV ซึ่งเป็นรถ 7 ที่นั่งพี่อยากได้คันนี้ไปใช้งานติดต่อผมมาโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะฮะนี่แล้วก็อีกหนึ่งคันครับเป็นตัว Toyota Veloz เป็นรถ MPV นะครับ type เดียวกันกับ SUV แต่เป็น 7 ที่นั่งขนาดเล็กเครื่องยนต์ 1,500 คันนี้ในราคา 639,000 เลขไมล์ 40,000 กิโลนะครับปี 2023 ได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้ได้เป็นรถ 7 ที่นั่งนะฮะขนาดเล็กแต่ว่าภายในเนี่ยหรูหรามากๆนะครับหรูหรามากเลยคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 เช่นเดียวกันนะฮะ 11,000 ได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาสนใจทักมานะครับเป็นสีขาวมุกแบบนี้ อ่ะถัดมาจะเป็น Corolla Cross คันนี้กันบ้างนะครับเป็นตัวท็อปเหมือนกันนะไฮบริดนะฮะ Premium Safety นะครับคันนี้เป็นสีออกน้ำตาลนิดนึงพี่แต่ว่านะครับได้ในเรื่องของราคา 789,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 13,000 ปลายปี 20 ไมล์ 50,000 ได้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้สีเทานะเขาเรียกสีเทาเข้มนะได้เป็นสีนี้นะครับปี 20 ไมล์ 90,000 นะอ๋อขออภัยไมล์ 50,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 13,000 ปลายสนใจทักมานะครับแล้วก็ตัวนี้ครับแคมรี่นะตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ปี 17-18 ประมาณนี้ปี 16-17 นะฮะคันนี้ราคาอยู่ประมาณ 500,000 กลางๆนะไม่มีสคบติดเดี๋ยวจะให้เขามาใส่สคบให้นะครับตัวนี้สวยนะใครหาโฉมนี้อยู่ภายในเป็นสีส้มฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 10,000 บาทนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 10,000 บาท 9,000 ถึง 10,000 สนใจทักมานะครับแล้วก็นี่อีก2โซนนี้ละกันนะ ตัวนี้เป็น CHR สีแดงเป็นตัวท็อปครับพี่ได้สีแดงหลังคาสีดำที่เพชรยนต์สีแดงเนี่ยรู้สึกว่าจะมี 2 คันนะอีกคันหนึ่งจะเป็นสเกิร์ตเดี๋ยวรอมีสเกิร์ตรอบคันตัวท็อปเหมือนกันนะครับคันนี้ค่อนข้างสวยครับเป็นในเรื่องของ CHR ตัว Hybrid นะครับตัว Hybrid ตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 69,000 บาทปี 20 ไมล์ 90,000 ตัวท็อปด้วย 69,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 10,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 10,000 นะครับสำหรับคันนี้ทะเบียน 1869 ในเรื่องของไฮบริดนะครับผมต้องอธิบายอย่างนี้นะครับบางทีค่างวดมันอาจจะมากกว่าตัวที่เป็นเบนซินเบนซินอยู่ 9,000 ประมาณ 9,000 เนาะ 8,900 8,900 9,000 นะครับแต่ไฮบริดอยู่ประมาณ 9,000 ขึ้น 9,000 ถึง 10,000 แต่ผมบอกเลยนะการคุ้มค่าของไฮบริดดียังไงนะครับหนึ่งเลยนะครับเราใช้งานน้ำมันเนี่ยเวลาเติมน้ำมันเนี่ยเดือนหนึ่งนะสำหรับเครื่องยนต์ไฮบริดอย่างมากไม่เกิน 2,000 นะครับแต่ถ้าเป็นเบนซินล้วนนะครับอย่างมากเติมน้ำมัน 3-4 พันเลยนะพี่พอเฉลี่ยแล้วผมบอกก่อนว่ามันใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันนะครับแค่มันเป็นเครื่องยนต์ใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะครับแต่การเติมน้ำมันเราประหยัดค่าน้ำมันมาจ่ายค่าตัวรถนะครับแต่ตัวนู้นเราประหยัดค่าตัวรถไปจ่ายค่าน้ำมันนะถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินประมาณนี้พี่ใกล้เคียงกันนะครับในส่วนของคันนี้นะครับเป็นเรื่องของเป็นตัว ยาริสตัว 5 ประตูนะครับ 5 ประตูราคา 459,000 บาทนะครับ ปี 22 ไมล์50,000 ปี 22 ไมล์50,000 ได้เป็นสีเทาดำแบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 นะครับ ทะเบียน 8544 คันนี้นะครับ ได้เป็นยาริสตัว 1.2 นะครับ ตัวสปอร์ตนะ สปอร์ตพรีเมียมนะฮะ ตัวสปอร์ตพรีเมียมนะ ตัวท็อปด้วยนะฮะ ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ สีเทาดำแบบนี้ สี grey ติดต่อมานะครับ ไปด้านหลังกันบ้างครับ คันนี้นะครับเป็นตัว CRV เป็นรถ 5 ที่นั่งพี่ได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นราคา 799,000 บาท เป็น 2.4 ตัว S ปี 22 ไมล์120,000พี่ ได้เป็นสีเทานะมันจะออกสีเทาดำนิดนึง แต่ว่ามันจะอมฟ้านิดนึงพี่สำหรับตัวนี้นะครับ ทะเบียน 8299 ได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 นะฮะแล้วได้คันนี้ไปใช้นะ 14,000 เนี่ยเป็นรถ 5 ที่นั่งพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น สนใจทักมา SUV จอดนี้มีอยู่ 5 คันนะฮะมี 4 คัน4-5 คันนะครับ แล้วมีอีกตัวหนึ่งราคาประมาณ 400,000 กว่านะครับ ส่วนคันนี้นะครับเป็นตัวนะครับยาเป็นตัว <coughs> ขออภัยนะอัลติสโคราอัลติส1.6 รุ่น G ครับพี่ คันนี้ราคา 489,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 ปลายนะครับ ทะเบียน 4062 นะฮะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 ปลาย เลขไมล์130,000ปี 19 นะครับ เลขไมล์130,000ปี 19 ผ่อนเพียง 8,000 ปลายเท่านั้นนะ ใครสนใจได้เป็นสีเทาแบบนี้ สีบรอนซ์แบบนี้สนใจทักมาครับนะมาด้านหลังกันครับ มีพี่ใหญ่ของเราอยู่ 1 คัน ตัวนี้เป็นตัว Innova ครับพี่ Innova ราคาสด 600,000ราคาสดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมัน 609,000 ตอนนี้เหลือ 599,000 บาท ปี 18 ครับ แล้วก็เลขไมล์160,000เนาะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณนะครับ 10,000 บาทนะฮะ11,000 ประมาณ 10,000 10,000 เกือบ 1,000 นะครับ ทะเบียน 4814 นะครับ สวยมากๆนะทะเบียนเนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะครับได้เป็นสีขาวมุกเป็นตัวนี้ว่า Innova เครื่องยนต์ 2.8 รุ่น G ภายในบอกเลยสวยมาก มี ambient light มาให้ มีช่องแอร์แบบสวยๆนะ ผมว่ามันสวยมากเลยนะภายในนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจติดต่อมา คันนี้เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้เป็น CRV พี่ปี 15 จดทะเบียน 2017 นะครับนะฮะปี 2015 จดทะเบียน 2017 คันนี้ไมล์160,000ราคา 495,000 บาท 495,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงนะครับ 8,000 นิดๆเท่านั้น 8,000 9,000 เท่านั้นนะ ได้เป็น CRV แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขัดไฟให้ มีบันไดด้านข้างมาให้ครับ คันนี้รถสวยมากนะครับ อยากได้คันนี้ไปใช้งานติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นแถวสุดท้ายแล้วส่วนใหญ่ตรงนู้นจะเป็นเก๋งแต่ตรงนี้จะเป็น SUV แล้วก็แซมเก๋งนิดนึงนะครับ ส่วนคันนี้นะครับโคราคอสนะครับพี่ราคา 579,000 เป็นตัว Smart ครับเป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริดราคานี้บอกเลยนะครับได้ปี 2021 นะครับไมล์108,000 กิโลนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 ประมาณนี้นะฮะได้เป็นสีดำแบบนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะสำหรับตัวไฮบริดคันนี้นะเป็นตัวเริ่มต้นด้านหลังเนี่ยได้ตัวรับสัญญาณเป็นครีบฉลาม shark fin มาให้แล้วนะครับคันนี้ค่อนข้างสวยอยากได้คันนี้ไปใช้งานติดต่อผมมานะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 นะนี่คันนี้ครับสเกิร์ตรอบคันมาให้แล้วเป็นตัวท็อปเป็น smart keyless มาให้นะครับเป็นตัว Yaris 1.2 Sport Premium พี่ในราคานะครับ 449,000 ปี 2021 ไมล์ 90,000 นะครับสีขาวมุกหลังคาสีดำแบบนี้ครีบฉลาม shark fin มีมาให้นะครับทะเบียนสวยๆแบบนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้จุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดกับตัวรถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 คันนี้อยากได้คันนี้ไปใช้งานติดต่อผมมานะครับเป็นรถยาริสประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 20 กิโลลิตรนะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็นะครับถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของยาริสโฉมหน้าใหม่พี่โฉมหน้านี้นะครับราคาดีด้วยนะครับแพงกว่าคันเมื่อกี้อยู่ประมาณ 20,000 บาทเป็นตัวสปอร์ตนะราคา 479,000 ปี 2023 พี่ไมล์ 7,000 ไมล์ 7,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเกือบ 9,000 นะสำหรับคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเกือบ 9,000 นะฮะแต่ว่านะครับได้เป็นหน้าใหม่นะได้ฟรีดาวน์ด้วยเลยฟรีดาวน์อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะครับติดต่อมานะครับตัวหน้าใหม่แบบนี้นะสีแบบมันออกสีเทาเนาะสีเทามันจะดำก็ไม่ดำครับมันจะออกฟ้าก็ไม่ฟ้าเนาะจะออกเป็นสีเทาๆนะครับส่วนคันนี้นะครับเป็นยาเป็น Vios นะครับเป็นตัวนะครับ 1.5 ตัวมิดพี่ปี 20 ไมล์ 90,000 นะครับ 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 นะครับสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 ได้เป็นตัวสีบรอนซ์แบบนี้ไปใช้งานไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนไฟ daytime ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะฮะรวมถึงไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้มีมาให้แล้วอยากได้คันนี้ไปใช้งานได้เป็นเบาะหนังนะฮะพร้อมกับหน้าจอ touch screen ได้ด้วยนะครับสนใจติดต่อมานะครับ2คันสุดท้ายนะครับมี CHR แล้วก็ตัว CX3 นะครับนี่จอดคู่กันเลยนะครับตัว CX3 ก่อนแล้วกันนะฮะเป็นสีขาวมุกพี่นะครับได้โป่งซุ้มล้อมาให้ล้อแม็กเป็น สีเทากันนะครับสีเทาดำๆนะตัวนี้นะครับราคา 529,000 เป็น 2.0 Blade Plus ครับแล้วก็ปี 22 ไมล์ 76,000 นะครับ 529,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 บาทพี่คันนี้ได้เป็น CX3 นะ CX3 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 บาทราคานี้ผมบอกเลยน่าใช้นะครับไมล์น้อยด้วยนะครับไมล์ 70,000 เนี่ยน้อยมากนะครับน่าใช้และได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้นะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อมาส่วนคันนี้นะครับท็อปสุดนะฮะมีสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้วได้เป็นสีแดงแบบนี้นะครับที่สำคัญนะฮะตัวนี้สีแดงหลังคาสีดำเนาะเพชรยนต์มี2คันราคา 549,000 ไมล์ 120,000 ปี 18 ตัวไฮบริดไฮตัวท็อป ไมล์120,000ปี 18 คันนี้ได้ไปใช้งานได้คันนี้ไปใช้งานในราคานี้บอกเลยว่าคุ้มค่าฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 บาท 549,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 บาท ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเลยนะครับถ้าไปเปรียบเทียบกับตัวเบนซินเนาะตัวเบนซินอยู่ประมาณ 509,000 นะครับผมบอกเลยนะ ราคาแล้วก็ในเรื่องของ rate ผ่อนถูกกว่ากันอยู่ประมาณ 400 บาทนะครับ400 บาท 500 บาทประมาณนี้นะฮะแต่พี่คันนี้พี่เติมน้ำมันอยู่ประมาณเดือนละ 2,000 แต่คันนู้นพี่เติมน้ำมันเดือนละ 3-4,000 นะครับคันไหนคุ้มค่าลองดูนะครับลองคิดดูนะครับก็ทั้งหมดนี้นะฮะผมอัปเดตให้เป็นตัว SUV มือ 2 โซน A ของเพชรยนต์นะฮะมีมากกว่า 20 คัน ตรงนี้น่าจะเป็นอยู่ประมาณ 24 คัน อัปเดตให้ทุกคันแล้วบอกเรทผ่อนทุกคันนะครับใครสนใจคันไหนสามารถติดต่อหาผมได้นะครับก็ยินดีให้บริการทุกท่านเลยสำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเดี๋ยวผมไปปรับแก้ไขใหม่ให้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่ไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ